ทิศหก หนึ่ง ปุรถิมทิศคือทิศเบื้องหน้ามารดาบิดา สอง ทักขิณทิศคือทิศเบื้องขวาอาจารย์ สาม ปัจฉิมทิศคือทิศเบื้องหลังบุตรภรรยา สี่ อุตรทิศคือทิศเบื้องซ้ายมิตร ห้า เหตุถิมทิศคือทิศเบื้องต่ำบ่าว หก อุปริมทิศคือทิศเบื้องบนสมณพราหมณ์ ตัวอย่างข้อสอบ ทิศหก ข้อสอบถามว่า ทิศหกในคีหิปฏิบัติมีอะไรบ้าง แต่ละทิศหมายถึงใคร ตอบมีดังนี้ หนึ่ง ทิศเบื้องหน้าหมายถึงมารดาบิดา สอง ทิศเบื้องขวาหมายถึงอาจารย์ สาม ทิศเบื้องหลังหมายถึงบุตรภรรยา สี่ ทิศเบื้องซ้ายหมายถึงมิตร ห้า ทิศเบื้องต่ำหมายถึงบ่าว หก ทิศเบื้องบนหมายถึงสมณพราหมณ์ ข้อสอบถามว่า ในทิศหก ทิศเหล่านี้หมายถึงใครกทิศเบื้องหน้า ขอทิศเบื้องขวา คอทิศเบื้องหลัง งอทิศเบื้องซ้าย จอทิศเบื้องบน ตอบ กมารดาบิดา ขออาจารย์ คอบุตรภรรยา งอมิตร จอสมณพราหมณ์